ลลัพธ์อย่างแรกยกกระชับของผิวหน้า การลดบวม นวด drain ต่อมน้ำเหลืองทำให้หน้าขาวกระจ่างใสเปล่งปลั่งอมชมพู ลูกค้าได้รับความฟินไปเนี่ยก็คือนวด lifting คอแล้วก็นวดหน้าตอนจบก็คือมีนวดศีรษะโรคประจำตัวห้ามฉีด หรือว่าทำหัตถการทางการแพทย์อื่นๆ ทั้งฟินและก็ relax ผ่อนคลายปลอดภัยด้วยเริ่มรู้แล้วค่ะว่าเอ้ยเราไม่รู้อะไรบ้างอะไรที่เราจะต้องเติมอะไรที่เราขาดมาที่เดียวก็คือสวยครบจบในทีเดียวค่ะ พี่บิวมั่นใจนะคะว่าโปรแกรม Super Double Lift เป็นบริการอันดับหนึ่งของทั้งหมดที่LUXRISAมีอยู่ค่ะ เจ้าแรก ๆ เลยที่มีบริการนวดหน้ายกกระชับด้วยมือช่วงนั้นที่เป็นวิกฤตเลยเนี่ยมันมีหลายแบรนด์เกิดขึ้นมากเนี่ยถ้าไม่ได้มายืนอยู่ตรงเนี้ยบางครั้งเราอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการค่ะ จนกลายมาเป็นโปรแกรมนวดหน้ายกกระชับที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดของร้านเราค่ะ
อยากให้พี่บิวช่วยเล่าความเป็นมาของการนวดหน้ายกกระชับด้วยมือของทาง LUXRISA Wellness and Spa หน่อยค่ะ
ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ 10 ปีก่อนนะคะเจ้าแรก ๆ เลยนะคะ ที่มีบริการนวดหน้ายกกระชับด้วยมือค่ะ เป็นเจ้าต้นๆ อันดับต้นๆ เลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับปัญหาของลูกค้าด้วย ช่วงนั้นเนี่ยเราก็ดูแลลูกค้าโดยการนวดยกกระชับด้วยมือนะคะ แล้วก็พี่บิวก็เลยมีความมั่นใจมากๆค่ะ ว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ และบริการนวดหน้าของเราเนี่ยเป็นบริการอันดับหนึ่งของLUXRISAที่มีอยู่ทั้งหมดค่ะ
พี่บิวมีไปลงคอร์สนวดหน้าด้วยตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีการไปลงเรียนคอร์สนวดหน้ากับสถาบันที่มีมาตรฐานค่ะ ดูแลมาตรฐานการนวดหน้าทุกๆ 3 เดือนและทุกๆ บริการด้วยค่ะ จนกลายมาเป็นโปรแกรมนวดหน้ายกกระชับที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดของร้านเราค่ะ
อยากให้พี่บิวพูดถึงผลลัพธ์ที่ได้จากการทำโปรแกรม Super Double Lift หน่อยค่ะ
ผลลัพธ์อย่างแรกเลยนะคะ จะเป็นเรื่องของการยกกระชับของผิวหน้านะคะ ที่หน้าจะรู้สึกว่า firm ขึ้นกระชับขึ้นนะคะ หลังจากที่นวดทันที ด้วยเทคนิคพิเศษ นวดตามลายมัดกล้ามเนื้อของพนักงาน therapist เราค่ะ อย่างที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของการลดบวมนะคะ ปัจจุบันนี้การรับประทานอาหารนะคะ ก็คือจะมีรสจัดเค็มเปรี้ยวหวานอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้หน้าเนี่ยมีอาการบวมนะคะ หลังจากที่นวด Super Double Lift ไปเนี่ยจะสามารถลดบวมบนใบหน้าได้ค่ะ อย่างที่ 3 เลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของการนวด drain ต่อมน้ำเหลือง ผลจากการนวด drain ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยทำให้หน้าขาวกระจ่างใสเปล่งปลั่งอมชมพูอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ จริงๆ แล้วนวดหน้า Super Double Lift นะคะ ก็คือจะเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยนะคะ เริ่มต้นนวดได้อะค่ะ ตั้งแต่อายุ 15 ปีเลยนะคะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยค่ะจะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องโรคประจำตัวนะคะ ที่ลูกค้าเริ่มมีโรคประจำตัวเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดค่ะ ห้ามฉีดหน้าหรือว่าห้ามทำเลเซอร์ค่ะ แล้วก็กลุ่มที่ 2 นะคะ จะเป็นกลุ่มที่กลัวเจ็บนะคะ คือเจ็บไม่อยากจะเจ็บตัวเลย ไม่อยากแบบว่าโดนเข็มเลยเนี่ยก็ใช้ทางเลือกนี้เหมือนกันค่ะ ส่วนกลุ่มที่3เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่วัย 30 บวกขึ้นไปนะคะ ที่เขามีปัญหาจริงๆนะคะ ในเรื่องของความหย่อนคล้อยบนผิวหน้าเขานะคะ แล้วก็เริ่มมีร่องแก้มนะคะ หรือว่าหนังตาที่ตกลงเนี่ย แล้วก็กลุ่มสุดท้ายเลยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มอายุประมาณ 20 บวกๆนะคะ น้องๆพวกนี้อาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้วัยเนี้ยจะเป็นวัยที่ทำงานค่อนข้างหนักอะค่ะ เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาด้วย เวลาทำอะไรก็จะชอบแบบบวกไปด้วยเลยทั้งเรื่องของการพักผ่อนและก็ความสวยความงามนะคะ
อีกคำถามหนึ่งค่ะพี่บิวเป็นคำถามที่ลูกค้าถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยก็คือนวดหน้าครั้งแรกเนี่ยเห็นผลเลยไหมคะ
ค่ะ เห็นผลเลยค่ะ หลังจากที่นวดไปหนึ่งข้างเนี่ยลูกค้าสามารถขอ therapist เนี่ยดูกระจกเปรียบเทียบได้เลยนะคะ ว่าหน้าเนี่ยด้านที่นวดไปแล้วเนี่ยจะยกกระชับขึ้นทันทีเลยค่ะ หลังจากที่นวดไปค่ะ
ความยกกระชับเนี่ยค่ะจะอยู่ได้นานแค่ไหนอะคะ
ก็เปรียบเสมือนการออกกำลังกายเลยค่ะ ถ้าอยากมีซิกแพคที่หน้าท้องเนี่ยต้องซิทอัพ 50 ครั้งต่อวันนะคะ ไปเรื่อยๆ 7 วัน 10 วัน 15 วันนะคะ เหมือนหน้าเลยค่ะ ก็เราใช้เทคนิคการนวดตามลายมัดกล้ามเนื้อที่หน้านะคะ ก็สักประมาณ 5 วันถึง 7 วันค่ะ ลูกค้ามานวด 1 ครั้ง แล้วก็มานวดต่อเนื่องกันเนี่ยสักประมาณ 5 อาทิตย์ค่ะ ก็จะเห็นผลชัดเจนขึ้น แล้วก็ถ้ามีเวลาเนี่ยก็อยากให้ลูกค้ามา maintain ค่ะ 2 อาทิตย์ครั้งเดือนละครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นผลชัดเจนแล้วก็ผิวหน้าเรา firm กระชับตลอดไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้านะคะไม่ต้องกังวลเลยได้ทั้งความฟิน ความสบาย ความ relax นะคะ ที่สำคัญเนี่ยมั่นใจในผลิตภัณฑ์ค่ะ ปลอดภัยมีคุณภาพแน่นอนเลยค่ะ
ใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์อะไรคะในการ นวดหน้าโปรแกรม Super Double Lift
เราใช้ผลิตภัณฑ์แบรนด์ Academy นะคะ ใช้ตั้งแต่เปิดร้านมาเลยค่ะ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยย้อนไปเนี่ยที่ยังไม่มีคลินิกหรือสถาบันความงามเยอะขนาดนี้ เราเลือกผลิตภัณฑ์เนี่ยแบรนด์ Academy มาบริการนวดลูกค้านะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์แรก ๆ เลยค่ะ ที่มีการนวดยกกระชับผิวหน้าให้ลูกค้าด้วยมือนะคะ ซึ่งแบรนด์ Academy เนี่ยมีมานาน 85 ปีแล้ว แล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยจะเป็นเภสัชกรนะคะ ที่เขามีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนะคะ เกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์เวชสำอางต่างๆนะคะทำไมเขาถึงมีแบรนด์นี้นะก็เพราะว่าเขาเนี่ยสนใจเรื่องพวกนี้ และก็มีแลบเป็นของตัวเองนะคะ อยู่ที่เมืองปารีสนะคะ เขาวิจัยหลายขั้นตอนมากๆค่ะ กว่าจะได้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยตัดสินใจเลือกแบรนด์นี้มาใช้บริการลูกค้า แล้วก็สมกับทดลองใช้บริการเองด้วยค่ะ เราก็ไม่มีอาการแพ้อะไรเลยค่ะ
ค่ะที่พี่บิวไปลงคอร์สเรียนเกี่ยวกับการนวดหน้ามาค่ะอยากจะถามว่าพี่บิวเรียนอะไรมาบ้างคะได้อะไรมาบ้าง
ค่ะ ก็พี่บิวเรียนตั้งแต่พื้นฐานเลยค่ะ ขั้นตอนการล้างหน้านะคะขั้นตอนการนวดหน้า สครับหน้านะคะ แล้วก็การทำหน้าด้วยเครื่องการผลักวิตามินทั้งหมดนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมคือการเข้าช่วยแพทย์ เรียกว่าเรียนการเป็นผู้ช่วยแพทย์ด้วยค่ะใช่
แล้วทำไมถึงตัดสินใจไปเรียนเองคะทำไมไม่ส่งพี่ therapist ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นก็ตัดสินใจอยู่นะคิดว่าจะต้องเป็นตัวเองไปเรียนค่ะ เพราะว่าถ้าเราได้รู้ในเรื่องของขั้นตอนเบื้องต้นนะ basic พื้นฐาน แล้วก็ระดับ advance ต่างๆ เครื่องต่างๆ ทั้งหมดเนี่ยเราก็สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ค่ะ มาบอกพนักงานที่ร้านเราได้ แล้วก็มาแนะนำลูกค้าที่ร้านเราได้ค่ะ ก็อยากที่จะเรียนเองแล้วก็ทำเป็นเองให้หมดค่ะถ้าให้พูดถึงเรื่องอุปสรรคนะคะ เรามีในเรื่องของธุรกิจออนไลน์เข้ามา มีการแข่งขันทางธุรกิจสูงขึ้นนะคะ มันเลยทำให้พี่บิวเนี่ยต้องพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แก้ไขในส่วนที่เราขาดนะคะ พยายามที่จะตอบโจทย์ให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจแล้วก็ตรงจุดลูกค้ามากที่สุดค่ะ
แล้วพี่บิวรู้ได้ยังไงคะว่าเราต้องปรับตรงไหนบ้างถึงจะตรงกับความต้องการของลูกค้าค่ะ
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยช่วงนั้นที่เป็นวิกฤตเลยเนี่ยมันมีหลายแบรนด์เกิดขึ้นมากเนี่ยพี่บิวก็เริ่มแบบว่าเข้ามาที่สาขานะคะ เข้ามาหน้างานหน้าร้านเลย มาเจอลูกค้าด้วยตัวเอง มาบริการลูกค้าด้วยตัวเอง เข้ามาพูดคุยกับลูกค้าค่ะ แล้วก็มาสอบถามปัญหาความต้องการของลูกค้านะคะ ก็มองคอยสังเกตแล้วก็จดทุกอย่างค่ะ เราก็จะรู้ว่าลูกค้าเนี่ยต้องการแก้ปัญหาอะไร ถ้าไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้บางครั้งเราอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการค่ะ เริ่มรู้แล้วค่ะว่าเอ้ยเราไม่รู้อะไรบ้างอะไรที่เราจะต้องเติมอะไรที่เราขาดพี่บิวก็มีการปรับแก้นะคะ ขั้นตอนการทำ Super Double Lift นะคะ เพิ่มเวลามากขึ้น เพิ่มขั้นตอนเพิ่มเทคนิคนะคะ ให้ลูกค้ารู้สึกสบายมากขึ้น จาก 60 นาทีเนี่ยพี่บิวเพิ่มเป็น 90 นาทีค่ะ ก็ลูกค้าหลาย ๆ คนประทับใจมากค่ะ เพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยเขา request ตั้งแต่ที่มาทำตั้งแต่ช่วงแรก ๆ แล้วค่ะ จนกลายมาเป็นโปรแกรมนวดหน้ายกกระชับที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดของร้านเราค่ะ
ค่ะอยากให้พี่บิวพูดถึงจุดเด่นสัก3จุดเด่นนะคะในการที่คุณผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยตัดสินใจเลือกที่จะเข้าใช้บริการโปรแกรม Super Double Lift กับทาง LUXRISA ค่ะ
ข้อแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องของ location ค่ะ location เราเนี่ยอยู่ในห้างนะคะ ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยมาเดินห้างก็จะสะดวกในเรื่องของที่จอดรถค่ะ แล้วก็ผู้หญิงหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็ไม่ได้มีเวลาเยอะนะคะ มาก็อยากจะทำสวยด้วย มาธนาคารด้วย รับประทานอาหารด้วยนะคะ หรือบางท่านเนี่ยก็พาลูกมาเรียนพิเศษก็มีค่ะส่วนข้อ 2 นะคะก็จะเป็นเรื่องของพนักงานนะคะ ด้วยที่เราเนี่ยเปิดมานานกว่า 10 ปีแล้ว ตัวพนักงานเองเนี่ยก็อยู่กับเรามาตลอดนะคะ ทุกๆ 3 เดือนเนี่ยเราจะมีการ train การนวดหน้านะคะ แล้วก็บริการทุกบริการเลยนะคะ เพื่อให้ได้มาตรฐานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเทคนิคของพนักงานเราเนี่ยที่นวดแล้วก็ยกกระชับด้วย แล้วก็เห็นผลชัดเจนหลังทำทันทีด้วยค่ะทำให้ลูกค้าหลาย ๆ คนประทับใจค่ะ แล้วเกิดการใช้ซ้ำค่ะ ข้อ 3 นะคะก็จะเกี่ยวกับเรื่องของแบรนด์นะคะที่เราเอามาให้บริการลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ตัว Academy นะคะนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสเลย แล้วก็เป็นแบรนด์ชั้นนำเลยค่ะที่มีคุณภาพนะคะสำหรับลูกค้าที่แพ้ง่ายเนี่ยก็ไม่มีอาการระคายเคืองนะคะ หลังจากที่ใช้บริการไปค่ะ แล้วก็กลับไปเนี่ยก็หน้าขาวหน้าฉ่ำกันนะคะ มีความประทับใจในการเข้ามาใช้บริการค่ะ ลูกค้าทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยคุณผู้ชายสามารถเข้ามาใช้บริการได้ไม่ต้องกังวลค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าที่มีการไปทำหัตถการทางการแพทย์มาค่ะควรจะเว้นระยะห่างประมาณเท่าไหร่ดีคะถึงจะสามารถนวดหน้า Super Double Lift ได้
ถ้าเป็นกลุ่มพวกโบท็อกฟิลเลอร์นะคะร้อยไหมเนี่ยต้องเว้นระยะประมาณ 1 เดือน 2 เดือนนะคะ ก็ตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ อาจจะมีให้ consult คุณหมอก่อน แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มของ meso หรือ skin booster อื่นๆค่ะ สามารถนวดได้เลยนะคะ 2-3 วันนะคะ หลังจากที่ฉีดไป หรือบางครั้งเนี่ยคุณหมอเนี่ยก็ให้นวดเลยก็มีค่ะ ลูกค้าได้รับความฟินไปเนี่ยก็คือนวด lifting คอนะคะ แล้วก็นวดหน้าตอนจบก็คือมีนวดศีรษะด้วย
ค่ะแล้วสำหรับลูกค้าที่มีความกังวลเกี่ยวกับแพ้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะทำได้ไหมคะพี่
ทำได้ค่ะ เพราะว่าอย่างพี่บิวเองเนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทดลองทำก่อนแล้วค่ะ แล้วก็ได้เห็นแล้วว่าตัวเองไม่แพ้ก็เลยเอามาให้ลูกค้าแล้วก็บริการลูกค้าค่ะ ไปมากไปกว่านั้นเนี่ยคือด้วยแบรนด์ Academy เองเนี่ยก็คือจะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างออร์แกนิกเกือบ 100% เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามั่นใจในคุณภาพของแบรนด์ได้เลยค่ะ
นวด Super Double Lift อะค่ะทำแล้วต้องทำอย่างอื่นร่วมด้วยไหมคะ
อยู่ที่ปัญหาของลูกค้าเป็นหลักนะคะ เราดูที่ปัญหาแล้วก็ความต้องการของลูกค้าค่ะ ทีนี้ถ้าลูกค้ามีปัญหาตรงไหนหรือกังวลตรงไหนสามารถสอบถามได้กับพนักงานนะคะ ทาง LINE แอดหรือว่าพนักงานหน้าร้านได้เลยนะคะ บางครั้งเนี่ยลูกค้าบางคนที่พี่บิวเห็นเนี่ยค่ะ เขาก็อาจจะมีเวลาน้อยนะคะ อยากที่จะแบบทำแบบทีนึงเนี่ยมาแล้วเสียเวลาแล้วอ่ะก็ทำให้เต็มที่ไปเลยนะคะ ลูกค้าบางคนเนี่ยก็ทำ Super Double Lift ด้วยนะคะ ก็ทำหัตถการทางการแพทย์ด้วย หรือบางคนเนี่ยทำ Super Double Lift นะคะ ควบคู่กับการทำสปาตัวด้วย ด้วยที่ของเราเนี่ยจะเป็นบริการทางด้านสปาแล้วก็เป็นทางด้านคลินิกนะคะ ควบคู่กันไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาที่เดียวก็คือสวยครบจบในทีเดียวค่ะ
แล้วแอบกระซิบถามว่าสำหรับลูกค้าที่แบบว่าใจร้อนนะคะอยากได้ที่แบบว่าเห็นผลเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะมีทางลัดไหมคะพี่บิว
ก็มีนะคะของเราเนี่ยจะมีการทำหัตถการทางการแพทย์ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามา consult แพทย์ค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของงานฉีดและทีนี้นะคะ จะเห็นผลลัพธ์ที่เร็วนะคะ
หลังจากนวดหน้า Super Double Lift ไปอะค่ะสามารถโดนความร้อนได้ปกติไหมคะพี่บิว
สามารถโดนความร้อนได้ปกตินะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยตัว Super Double Lift ไม่มีในเรื่องของสารเคมีนะคะ แล้วก็ไม่เหมือนการฉีดบางตัวที่อาจจะห้ามโดนความร้อนนะคะ 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงหลังจากฉีดไปค่ะ อันนี้เป็นการนวดหน้าด้วยมือยกกระชับ ก็โดนความร้อนได้ปกติ ทานชาบูนะคะกี้ปิ้งย่างได้ปกติเลย แต่อันนี้พี่บิวแนะนำลูกค้านะคะ หลังจากที่ทานไปเสร็จแล้วอะค่ะ ก็ล้างหน้าทำความสะอาด cleansing หน้า แล้วก็สระผมให้สะอาดค่ะ ทาครีมบำรุงแล้วก็นอนนะคะ ในช่วงเช้าเนี่ยเราก็ล้างหน้าทากันแดดก่อนออกจากบ้านทุกครั้งค่ะ
ทางร้านนะคะลูกค้าของทางร้านน่ะมีลูกค้าที่ช่วงอายุแบบว่า 45 บวกขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างไหมคะ
ณ ปัจจุบันนะคะมีเยอะมากๆนะคะวัย 45 ปีนะคะตั้งแต่มีตัว Super Double Lift ค่ะที่ปรับเวลาขึ้น 90 นาทีนะคะ ลูกค้าวัย 45 เข้ามาใช้บริการเยอะมากๆค่ะ มีโรคประจำตัวนะคะ ก็คือมีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้บริการ ห้ามใช้บริการหัตถการทางการแพทย์ ห้ามฉีด ห้ามทำเลเซอร์
จากที่ฟังดูแล้วเนี่ยโปรแกรม Super Double Lift ลูกค้าบางท่านที่ฟังว่าราคาน่าจะแรงเอาเรื่องอยู่ค่ะอันนี้พี่บิว พอจะบอกได้ไหมคะว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะโปรแกรมนี้
ณ ปัจจุบันนะคะที่เราพัฒนาขั้นตอนเทคนิคแล้วอะค่ะ ปรับเป็นเวลาประมาณ 90 นาทีให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยราคาเต็มจะอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะ และก็สำหรับลูกค้าเนี่ยที่สนใจเข้ามาทดลองทำครั้งแรกค่ะ จะราคาอยู่ที่ 1,590 บาทเองค่ะ ก็เป็นราคาที่คุ้มมากๆสำหรับการนวดนะคะ 1 ชั่วโมงครึ่ง ก็เริ่มตั้งแต่บริเวณ lifting คอแล้วก็ lifting หน้านะคะ ตอนจบเนี่ยจะมีการนวดศีรษะให้ด้วยเทคนิคพิเศษของพนักงานเราด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นพี่บิวมั่นใจมากๆค่ะว่าโปรแกรมนวดหน้ายกกระชับ Super Double Lift เป็นโปรแกรมอันดับหนึ่งของบริการทั้งหมดที่LUXRISAมีอยู่ค่ะ สวยครบจบในทีเดียวค่ะ